สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 大家好，煮餸俾大家睇嘅。วันนี้จะมาผัดมะเขือยาว หอมแดงซอย พริกขี้หนู 有乾蔥同埋辣椒，矮瓜同埋辣椒嘅，辣椒喺呢度嘅。มีมะเขือยาวแล้วก็มีพริกขี้ฟ้านะคะ ในนี้มีพริกขี้ฟ้านะคะ มีหมูสับ อ่า 豬肉碎 金不換 โหระพา โอเค เรามาผัดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันก็ประมาณนี้นะคะ น้ำมันจะเยอะหน่อย ฟอง หลักจิ้วก้อนช่องเราเฮ้ย 炒一炒啊佢，落蒜頭又得啊，ใครจะใส่กระเทียมก็ได้นะคะ 少少辣㗎，落啲辣椒仔落去，少少辣，落豬肉碎落去，ใส่หมูสับเข้าไป ผัดเลย 豬肉碎落去，炒一炒佢。ใส่พริกไทย 胡椒粉。ทีนี้ก็ใส่มะเขือไปเลยจ้า 放啲矮瓜落去啦，放啲矮瓜落去，炒一炒佢。落啲蠔油落去，ใส่น้ำมันหอยเข้าไปจ้ะ ใส่ซีอิ๊วซีเยา ซีอิ๊วมาเยา น้ำมันงา ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำจ้ะ ใส่น้ำเข้าไป โอเคประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า อ่าอย่าต้องเคยเสียอย่าต้องเคยมั่นนะ ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ จิ้นเถากิน อาจารย์เรามาดูกันนะคะ 試一試味先，พอดีแล้ว พอดีแล้วจ้ะพอดีแล้ว รอให้สุกก่อนนะคะ รอให้สุกก่อนจ้า รอให้นิ่ม รอให้นิ่มก่อนนะคะ ไม่มีฝาปิดนะคะ เอาหมูปล่อยกะที่ปล่อยไทยใส่เหรอที่ปล่อยไทยใส่ ไม่มีฝาปิดจ้ะ โอเค ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า โอเคจ้าใส่ใบโหระพาเข้าไปเลยนะคะหลอดที่ก้ำป้ายหุ่นหรอกเลย โอเค ใส่โหระพาเข้าไปเลย สุกแล้วนะคะ อืมกลิ่นหอมมาก หมูเฮืองอะมันโต เฮืองที่กำปดหุ่น สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนิ่มแล้วนะคะ มะเขือของเราก็สุกแล้วนะคะ นิ่มแล้วจะไม่เละนะคะ ไม่เละนะคะ มะเขือนิ่มพอดีจะไม่เละนะคะ โอเคนะคะ โอเค 大家再見 เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มะเขือนิ่มพอดีแล้วนะคะ นิ่มแล้วนะคะ มะเขือนิ่มแล้วจ้ะ นิ่มแล้วจ้ะ สุกแล้ว 試一試味，嗯，好味，อร่อย 冇咁辣，好香。搞掂啦，大家呢จ้ะ ผัดมะเขือของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค จอยกินนะตายก็ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า